เอาโอเค สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่อง
สวัสดีครับวันนี้เรา
PPporsche NO.1
เป็นพอนอนหนึ่งนั่นเอง
ซึ่งวันนี้เราอยู่กับคุณพอสนะครับ
แล้วก็
เอาของที่ถือในมือเก็บก่อน ไม่ต้องถืออะไรก็ได้พอ วันนี้เราอยู่กับคุณพอสนะครับ ซึ่ง
ครับ
วันนี้เราจะมาเล่น mod ระเบิดนะครับ
ครับที่มอดที่มีให้อยู่แล้วนะครับ
ใช่ แล้วทีนี้ผมก็จะทำการ คุณพอสจะเป็นคนวาง TNT นะครับแล้วผมจะเป็นคนจุด อ้าว
ใช่
แล้วมาดูผลกัน ก่อนที่เราจะไปเล่นนะครับ ผมขอบอกตอนนี้ก่อนว่า ตอนที่ผมไม่ได้ลงคลิปเนี่ย ผมต้องขอโทษด้วย
ครับ
แล้วผมลงคลิปทุกๆวัน ทุกๆวันเลยครับ
ครับ
ทุกๆวันพุธนั่นเอง ผมจะเปลี่ยนกฎของช่อง คือลงคลิปทุกๆวันพุธนะครับ
ครับ
โอเค แล้วที่ผมหายไปนานเนี่ยเพราะ ผมไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไร
อ๋อ ใช่ครับ
คือมันมีเพื่อนผมครับคนหนึ่งคือ
จะเอานัตโตะมาให้
จะเอานัตโตะมาให้ลองชิมนะครับ ผมก็เลยจะกะว่าจะเอามารีวิว แต่เพื่อนก็ลืมนะครับ โอเค เรามาดูกันว่าจะได้ไหม
โอเคครับ
โอเค และวันนี้เรามาเล่นมอดระเบิดก่อนดีกว่า โอเค มาเริ่มที่ระเบิดลูกแรกครับ
ครับนะ โอเคมาเดี๋ยวผมวางก่อนนะเนี่ย
เดี๋ยวมันต้องกดค้างใช่ไหม
กดค้าง
โอเค มาเดี๋ยวผมจะจุดแล้วนะ มาถอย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 
ถอยถอยถอย
ไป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 
ไป ไป
บุ้ม
บึ้ม
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ โอเค
ระเบิดลูกที่สองครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โว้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 
โอ้โอ้ เหมือนมันติดสถานะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
คุณติดสถานะเหรอ
ไม่ เมื่อกี้มันตรงนี้มันขึ้นนะครับ เนี่ย ไระเบิดลูกต่อไป
ระเบิดลูกต่อไปนะครับ
ว้า
เบด ไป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 
ไปไปเฮ้ยลูกนี้เหมือนจะระเบิดเลย
เออ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มันจะระเบิดแล้วครับ
เรียบร้อยครับม้าตายเลย
แต่มันจะมีอันหนักกว่านี้อีก
โอเค
โอเคครับ
นี่ครับระเบิดเบสอะระเบิดอันต่อไปมาตรงนี้มาตรงนี้
ตรงไหนตรงไหน
นี่วางบนนี้เลย
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ เอาทุบออกเลย
อ๋อ ครับ นะ ไม่ครับ
วางเลยน้องชาย นี่โอ้โหระเบิดหน้าตา
อันนี้ผมรู้สึกเสียวมากเลยอ่ะ
อุ้ยมันระเบิดแล้วนะมันจะระเบิดแล้ว อุ้ย
ว้าว
โอเคเราไปเกาะนู้น
เกาะ
นี่มันตรงนี้ดีกว่า
ตรงนี้ว่างนะครับ
โอ้มีลาวาด้วยอ่ะเราตรงลาวาเลย
มีลาวาด้วย
อยู่ไหน
แล้วคุณจุดไฟทำไม นะครับระเบิดอันต่อไปอุ้ย
ตรงนี้อ่ะนอนตรงนี้ โอ้โหแล้วดูจากโลกล่ามนะครับ ผมลืมบอก ผมทำคลิปเนี่ยอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับคนที่ใหม่ๆเข้ามาดูในช่องผมเนี่ยแล้ว
คนเก่าๆก็กดอะไรให้ผมบ้างนะครับไม่คุณพีไม่ผู้ชอบผมพวกผมบ้าง
มาโอเคอย่าไม่ต้องบ่นหรอก
นะครับ ชอบ
มา
ผมขี้เกียจบอล
เฮ้ยเหมือนตรงนี้มันเป็นไฟสายฟ้าไหมคุณมาดูคุณมาดู
ใช่ ใช่ผมรู้
แล้วตรงนี้เหมือนอะไรเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยวงกลมอะ
คุณ ใช่คุณเอา
ไส้หมูเหรอแล้วก็ลูกตาหมา
คุณ
ไม่ใช่โอเคมาผมจะ จุด ไปเลยเว้ยมันไฟฟ้าเลย
โอ้ย
เอาดิ
เอาไว้อุ้ยอุ้ย โอ้ย
เป็นระเบิดแบบนี้นะครับ
ลาวาลาวานะครับลาวาสะชาเลย
ลาวาไส้ทะลัก อ๋อ
เฮ้ยขึ้นมาก่อน
โอเคมาระเบิดลูกต่อไป
เดี๋ยวมาตรงไหน
นี่เลยเนี่ย
โอเคนะครับ creeper
โอ้โห เอ้า ยังไม่ทันจุดเลยเอาใหม่ดิ
มันระเบิดเร็วนะครับมันระเบิดเร็ว
เนี่ยโอ้
มันระเบิดเร็วครับมันระเบิดเร็ว
ฮะต่อไป
มาอันต่อไป โอเคนะครับ
น่าจะ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้สั้นสั้นโอ้
มันแผ่นดินไหวอ่ะ
ใช่ครับแผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
โอ้ ไหนคุณลอง อีกลูกหนึ่งดิ
โอ้
อีกลูกหนึ่งดิเอ้ยเดี๋ยวผมขอปรับให้มัน เศร้างอนมาวางอีกลูก ชุดเบิงครับพี่น้อง ตับ ตับตับเอ้ยคุณจะไปยืนทำไมล่ะ เฮ้ยแผ่นดินไหวเนี่ยเห็นไหม
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวโอ้โห
โอ้ โหโอ้
โอ้โห
โห เป็นระเบิดที่มันไม่ส่งผล
อ้าวผมวางเฉย กด โอเคนะครับ
เป็นระเบิดที่มันไม่ส่งผลต่อในเกมนะครับแต่ ก็ไม่มีอะไรพิเศษเลยอ่ะมาตรงนี้
ครับมาอันต่อไป ผมอันนี้ ผมไม่รู้ว่าคืออะไร
เหมือนระเบิดแบบ
เพิ่มยา
เพิ่มยาเหมือนระเบิดแบบเพิ่มเลือดอะ
ใช่ครับ
โอเค
โอเคนะครับอันต่อไป
นี่ ไซบิ๊กเบิ้ม
ผมว่าอันนี้หนักกว่า
ไซบิ๊กเบิ้มเด้อพี่น้อง
อันนั้นอะ ครับ
จุดบังไฟ
โอ
บูม้ว้าว
ย โอ
โอ้ย
้ย เดี๋ยวผมขอหยิบเซตต่อไปก่อนนะครับ
หยิบเซตต่อไปให้คุณพอหยิบเซตต่อไปโอ้โหแล้วดู นี่ครับระเบิด นี่ มี มาจากตรงนี้ เดี๋ยวผมเป็นคนจุดให้ไหม
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึง
เดี๋ยวผมเป็นคนหยิบเองก็ได้อะ
หยิบเองเลย
เดี๋ยวคุณผมรู้อยู่ว่าต้องอันไหน เดี๋ยวโอเคผมหยิบของก่อน ผมรู้อยู่ว่าคุณจุดถึงลูกไหน แล้วก็ไปเอาระเบิดตรงนี้ นี่
ระเบิดสีขาวไม่รู้ว่าก็คือระเบิดอะไร
แล้วก็อันนี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรผมขอลองหน่อยนะ
ใช่ครับว่ามันแบบหรือเปล่า
มันวางได้หรือเปล่า เฮ้ย
โอ้ ประทัดนะครับประทัด
โอ้มันคือระเบิดโยน
โอ้โหระเบิดโยน รออยู่ตรงนี้ ปาไปไหนปาใส่ผม โอ้โห โอ้โห ไปหยุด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  โอ้โหโอ้โห
อ๋อ
เฮ้ยลาพิษอ้าว เฮ้ยขุดให้เลยอ่ะ
โอเค มา
เจอแค่
ต่อไป
โอเคนะครับต่อไป
เป็นระเบิดอันนี้ครับ อยู่ไหนอยู่ไหน
ระเบิดเอเลี่ยน
ระเบิดว่าง รูปทรงมันแบบ คุณออกห่างนะระวังระเบิดใส่มา
มันคือระเบิดจรวด
มี TNT ข้างในด้วย
ระเบิดจรวด
โว้ยโอเค
จุดประทัดเลยครับ
โอเคมาลูกตอนอันนี้ ดำดำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออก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  อุ้ย
อย่า
หลุมดำโอ้ย มาต่อไปเป็น
โอ้ยโอ้ยตรงนี้โอ้โหโอ้ยอะไรอ่ะ
ไหน วะ มาตรงนี้ บึ้ม
เฮ้นะครับ จุดเลย
จุดเลยพี่น้อง นี่มันระเบิดแล้ว
มันอุ้ย
มันได้ของดีนะครับ
ของดีนะครับ
ดูจากมือคุณพอสนะครับดู
เพชร
อีกรอบได้
ทำไม
อ้าวครั้งนี้ได้ปลาแล้วครับมันเหมือนแบบระเบิดกล่องจุ่มนะครับ
ใช่ครับระเบิดกล่องจุ่ม
หายไป
คือเพชรตกมาเยอะเลยนะเนี่ย ก็ ไหนอ่ะ
โอเคมาเรามาดูลูกนี้ดีกว่า
ชอบไป
มาลูกนี้ จุดเลย
ถอยก่อนถอยก่อนไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
อุ้ยระเบิดน้ำแข็ง
ระเบิดน้ำแข็งนะครับอุ้ย
อุ้ยมันจะแข็งสัตว์ที่เรา เนี่ย สัตว์อยู่ตรงไหนมันก็จะแข็งแบบแข็งแบบนี้เลย
โอ้
ลอง จุดออกมา <laughs> มา
อ่ะมาผมเฉย
ระเบิดอันนี้โอ้โห ท่าทางนะผมคิดว่ามันเหมือนจะแบบจะได้ติดไฟละ
ใช่
ทางไหนเลย เฮ้ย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  โห
มาตายเมื่อกี้
มาเรียบร้อย
โอ้ยออกซิเดียน
มาระเบิดอันนี้ผมไม่รู้ว่ามัน
จะเป็นยังไง
เนี่ยอุ้ยบิ๊กบึ้มจังวะ
คุณลองจุดดูสิ
เดี๋ยวผมไม่ผมขอวัดขนาดก่อนนะ
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
โอเคผมว่านะ
เบิดน่าจะแรงนะ
ไอเดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ มันคือระเบิด
ใช่
อันสีขาวอ่ะ
ใช่
เพราะไม่เขียนว่า TNT เนี่ย อ่ะมันคือระเบิดธรรมดาอ่ะ น่ะ เห็นไหมโอเคช่างมันเถอะ
อ๋อมันเปลี่ยนแค่สีเฉยๆเหรอมั้ง
มา
อันนะครับอันนี้
ระเบิดนี้
ต่อไป
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย
เฮ้ยปรับให้สว่างหน่อย
เนี่ยมันมืดนี่แหละมันจะได้เห็นแสง
โอ้โห
อ่ะระเบิดต่อไปเหมือนน้ำยา
เนี่ยน้ำยา
เอาใช้ผิด
จุดใกล้ๆสิ
เฮ้ยมันลงมาแล้ว
ทำไมมันจมดินน่ะ
บึ้มมาดิอุ้ยมันก๊าซพิษ
ปุ้มโอ้ยเฮ้ยติดสถานะด้วยนะครับ
ติดสถานะด้วยนี่
โอ้ย ระเบิดติดยาพิษนะครับ
กลายเป็นบอมบาดีโรโคดีโร
โคโคเดโรโอ้ยแหลกเลยครับแหลกเลย
มาและเจ้าบิ๊กบอมอันสุดท้าย
ระเบิดยักษ์
และเจ้าบิ๊กบอมอันสุดท้ายตรงนี้เลย
คือเนี่ย
ก็บิ๊กบอม ออกห่าง
ห่างเลยห่างไกลๆเลย
3 2 1แหลกเลยแหลก
แหลกเลยโอ้ย
แหลก โอ้ย โอ้โห
อันนี้ระเบิดแรงสุดนะครับ เอาจุดหลายๆลูก จุดเลย จุดเลยจุดเลย
ออกห่างเลยออกห่าง
ต้องเอาหาไกลๆมากครับเพราะว่า อาจจะแหลกแล้วคุณอยู่ไหนเนี่ย
ผมบินอยู่ผมบินอยู่
บินอยู่ไหนวะ บินอยู่ไกลเลย โอ้ยแหลกอุ้ยแหลกโอ้ย
ระเบิดแล้ว
ระเบิดแล้วครับแหลกอู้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 
โอ้โห ยังมีอีกลูก
โอ้โหยังเหลืออีกลูกแต่มันลอย
บึ้ม เสียงระเบิดเลย
เสียงระเบิดนะครับเครื่องผม
ขีดว่า
ขีดแตกโอ้ย
เฮ้ยโอ้ยมันจะเบิดไม่หมดอ่ะ เอ้ยผม
เอ้า เอา
แหลกเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอบินก่อน
เอาอุ้ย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 โอ้โหโอ้โหแหลกมากบินก่อนบินก่อนบินก่อนโอ้โห โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้หายแหลกแล้ว โอ้ย
ผมยังไม่หาย โอ้
อยู่ไหน
อยู่นี่ อยู่นี่เห็นผมไหม ผมอยู่ตรงนี้
เห็นแล้ว ดูครับ
แหลกโอ้ย แหลกมาก โอ้โหอาหารแหลกอะโอ้โห ระเบิดนี้ ระเบิดนี้แรงสุดเลยนะครับโอ
จุดไฟมันเห็นไหนเนี่ย
้ เนี่ย
แรงสุดแล้ว
คุณอยู่ไหนเนี่ย คุณอยู่ไหนอ๋อ
เอาละครับว่า ระเบิดที่แรงที่สุดคือลูกนี้ครับ
ไงครับ
แล้วผมก็จะจุด ใช่อ่ะ ก็ มานี่ดิมาตรงนี้มาตรงนี้เอ้ย
มันจุดเลย มันจุดแล้ว
ออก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 
เฮ้ยมันลอยมันลอย เฮ้ยเอาดิ <laughs> เอาเนื้อโอ้โห
เรียบร้อย
พังหมด
มา นี่มานี่มานี่มานี่
ไหนนะ ไป กันอยู่ไหนอะ เอา
เอาหาคุณพรไม่เจอ
คุณอยู่ข้างล่างเหรอ
อยู่ข้างล่าง โอเค เอาละครับวันนี้โอเคอย่าเพิ่งนะ โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไป เฮ้ยอย่าปา ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
วันนี้เอ้ยอย่าเพิ่งปาเฮ้ย ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วไปเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
อือฮึ
เย้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออ